ครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ ผมกิมคลิปนี้ก็ <coughs> มาทักทายกันนะครับ หลังหวยออกเนาะมีใครโชคดีกันบ้างไหมนะครับ ผม ก็แวะเวียนเข้ามาชมก็ ทักกันเข้าไปได้เนาะโอ้คนนั้นได้อย่างนั้นคนนั้นได้อย่างนี้เนาะคนไหนไม่ได้ก็ให้กำลังใจกันเนาะ งวดหน้ายังมีใหม่เสมอนะครับ ผมเราก็จะ ทำต่อไปนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าท่านไหนท่านไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ สู้ต่อไปนะครับ แต่ว่าการเล่นก็อย่างรู้กันอยู่เนาะเราก็เล่นแบบไม่ให้ลำบากตัวเอง เล่นพอให้รู้ว่าเรามีโชคไหมเล่นทีนิดๆหน่อยๆพอได้ฟังได้ลุ้นนะครับผมเนาะ คลิปสรุปนะครับผมแอด <laughs> โอ้ยหยิบสมุดมาสมุดมันลายเหมือนกันแอดก็นึกว่าเล่มนึกว่าใช่นะครับ ชุดสรุปแอดไม่ได้เอามาลงให้ดูนั้นในคลิปนี้เนาะ มันอยู่อีกเล่มหนึ่งนะครับ มันลายเหมือนกันนะลายเหมือนหลักร้อยเนี่ย แต่บังเอิญว่ามันอยู่ใกล้กันมากดึงออกมา2อัน2เล่มกับอันนี้นะครับ มันก็เลยผิดนะเพราะฉะนั้นก็ดูอันที่มัน ที่ได้เอามาก็แล้วกันเนาะอันไหนที่ยังไม่ได้เอามาก็ค่อยดูเวลาแอดลงเป็นชุดชุดคลิปไปเนาะ มีชุดไหนบ้างที่เข้าเราก็มาดูกัน ชุดไหนยังไม่ได้ลงก็ค่อยดูกันใหม่นะครับ เริ่มต้นจากสูตรดับหลักร้อยบนเนาะสูตรดับหลักร้อยบน อันนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะผ่าน รางวัลออกที่ 6 9 0หลักร้อยที่ก็ถูกต้องเนาะดับผ่านเนาะ ที่เหลือจากดับเนาะ ดับมี5 0 4 9 2 8 9เนาะ เหลือจากดับก็จะมี1 3 6 7 6ตัวนี้เข้าในหลักร้อยเนาะ นี่ครับผมอันนี้ก็ถูกต้องเนาะ นี่6สูตรนะครับ6สูตรจริงๆมีหลายสูตรแต่แอดเลือกมา6ที่แอดบอกในคลิปเนาะ เข้าไปใน6เหลือจากดับเนาะแอดก็เลยเอาเหลือจากดับร้อยบนงวดประจำวันที่16เดือน5 67เนี่ยได้เด่นที่1 3 6 7ก็คือตัวนี้เนาะ เรามาจับคู่ชุดกันกับตรงนี้โอ้ย8 0 5 8 4 8มันก็เลยได้ เฉียวไปน้อยเดียวตรงนี้ <laughs> เนาะเฉียวไปน้อยเดียว6 8 0แต้มก็โอเคนะครับแต้มเนาะแต้ม ผลรางวัลออกที่6 9 0นะครับผม แต้มรวม3ตัวบน เข้าไปที่แต้ม5เนาะ นี่6บวก9เป็น5แต้มรวม3ตัวบนเราเดินต่อเนื่องนะยาวแล้วนะครับยาวแล้ว แล้วก็ ส่วนนะครับผม2ตัวบนตรงเนาะ2ตัวบนตรง16ชุด อันนี้ งวดก่อนนั้น หลัก10เดินมาดีๆนะครับ หลักหน่วยมันไม่เดินเราก็เลยหาหลักหน่วยมาแทน กลายเป็นว่างวดนี้หลัก10หยุดซะงั้นนะครับผมนะ หลักหน่วยเดินแทนนะ เข้าไปที่0นะครับผมนะ เข้าไปที่0เนี่ย สองตัวบน16ชุดตรง หลักหน่วยมานี่ จับคู่กันมันก็เลยได้ดังนี้เนาะ เนี่ยเข้าแต่0เป็นไป อย่างที่แอดบอกเนาะ อันไหนมันเดินมาดีๆมันก็หยุด อันไหนเดินสั้นๆอาจจะเดินต่อก็อาจจะเป็นไปได้เนาะอย่างคู่ชุดล่างนะครับ2ตัวล่าง16ชุดตรงโอเคนี่ก็เดินดีเนาะ เดินดีเดินยาวมาไม่ยาวมากไม่ยาวมาก พูดผิด10กว่างวดนะครับผมออนไลน์ไหม2ตัวล่างตรงนี่ไงงวดวันที่16เดือน5 67เนาะ หลัก10 4 5 6 7หลักหน่วย0 2 3 4ผลรางวัล <coughs> ออกไป ที่60นะครับ หลัก10มี6หลักหน่วยมี0อ้าว ถูกต้องนะครับผมนะ ถูกทั้ง10ถูกทั้งหน่วยโอเคนะครับเราก็จะตามต่อชุดนี้เนาะ จับคู่กันได้แบบไหน ก็นี่นะครับผม2ตัวล่างตรง10 2ตัวล่าง16ชุดตรงนี่นะงวดประจำที่16เดือน5 67เนี่ยหลัก10มันก็ได้60 60แล้วทีนี้นี่นะ60แต้มนะครับแต้ม มันเป็นแต้มรอง เนี่ย แต่มันก็อยู่ในชนแต้มนะ ไม่ใช่ว่าไม่อยู่ในชนแต้มชนแต้มรองนะครับ เนี่ย6กับ8เนี่ยมันเป็นแต้มรอง แล้วทีนี้ พอแอดเอาไปเด่นล่างชนแต้มรวม แอดไม่ได้เอา แต้มรองไปขึ้นวาง เนี่ยมันเลยไม่มีชนตัวนี้แต่2ตัวล่างตรงของเราเดินเนาะ ชุด16ชุดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับนะ เด่นล่างชนแต้มรวมเด่นล่างมันได้5 8 0 1นะ แล้วทีนี้ ก็ดันไปเอา 6 ออกนะ นี่ 6 มันมีตอนที่เราเอามาชนตรงนี้ แต่ทีนี้ว่ามันดับ เอาไว้แค่ 8 เลือกแม่นจริงๆนะครับนะเลือกแม่นแม่นนะถ้าเกิดเราไม่เอา 6 เนาะออกเนาะมันก็จะได้ 6 ตรงนี้ 0 อะไรได้บวกกันได้ 6 มันก็ 0 6 มันก็ตรงกับตรงนี้พอดีเนี่ย มันพลาดไปหน่อยอย่างนี้แหละมันพลาดทีละหน่อยละหน่อย นะครับผมแต่ ชุดมันเดินต่อเราก็จะตามต่อในชุดที่มันเดินนะครับผมนะ10ล่างนะครับ10ล่างชน6สูตรนะครับผมนะ ผลปรากฏว่าเนี่ยที่แอดเด่นให้ 6 มาเลยเนาะ อันนี้ชุดนี้ ถือว่าเยี่ยมนะ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยเพราะว่าอันนี้แอดได้วงกลมให้ในคลิปเลยเนาะตอนที่นำเสนอไป ตอนที่นำเสนอไปเพราะว่า 6 กับ 8 มันชนที่ 6 สูตรเนาะชนที่ 6 สูตรแล้วทีนี้ 8 มันติดดับ 3 สูตรเนี่ยติดดับ 3 สูตร 6 ติดดับแค่สูตรเดียวแต่บังเอิญว่าแอดลืมแอดเลยมาเขียน 8 ก่อนเนาะ แล้วทีนี้แอดก็เลย จริงๆแล้วมันจะเป็น 6 8 5 เนาะที่รอง แล้วทีนี้แอดก็เลยว่า งั้นไม่ได้ตรงๆแบบนี้แอดก็เลยวงกลมให้ดีกว่าเนี่ยก็เลยวงกลมให้ในตอนนั้นเนาะ มันก็มานะครับผมนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วทีนี้มี 4 สูตรนี้ที่เดินต่อเนื่อง3 สูตรที่เดินต่อเนื่องคือ 3D Fat 2 BW ถ้าเอา 3 สูตรนี้ มาชนกันมันก็ได้ 4 ตัวนี้นะ มันพอดีก็มันมี 6 พอดีเนาะเข้ามีเปอร์เซ็นต์นะครับมีเปอร์เซ็นต์ เข้ามันก็เลยโอเคแอดก็เลยวงกลมให้ในคลิปนะครับผมส่วนหลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยล่างเนาะ นี่ เดี๋ยวเราหลัก10มีชุดหลัก10เนาะ6เข้าไปที่6เนาะ ไฮไลท์ไว้ก่อนนะครับผม นี่เนาะถูกต้องก่อนถูกต้องก่อน เดี๋ยวเวลาเอามา ทำคลิป เราจะได้ไม่หลงหลงลืมลืมเนาะ แต่มันหลงลืมอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเห็นเราก็จะจ้าเอ๋อ๋อจำได้อย่างไรประมาณนี้ส่วนหลักหน่วยนะครับผมนะ เข้าที่ตัวรองเนี่ยที่แอด เด่น3เด่นหลักหน่วยล่าง3นะที่ชนที่7สูตร นี่แหละที่ทำแบบนี้เนาะ เราก็จะได้เห็นแนวทางการเดินของเขาว่าเขาเป็นยังไงนี่แหละที่แอดบอกบางครั้งบางทีชนเยอะๆ อาจจะไม่มาก็อาจจะเป็นไปได้อาจจะมาที่ตัวรองก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่ามันเคยมา เนี่ยชนใกล้เคียง ไม่ถึงกับน่าเกลียดก็คือชน จาก 7 สูตรชน 6 สูตรเนี่ยแต่บังเอิญว่าติดดับ 3 สูตร มันเคยมาก้ำกึ่งก้ำกึ่งแอดก็เลยเขียนไว้ให้เป็นรองตรงเนี้ยแดงๆตรงเนี้ยนะครับผม เนี่ย มันก็มาจริงๆเนี่ยมาที่รองจริงๆงวดนี้เนาะแต่เราจับคู่มันก็มาอยู่นะ นี่หลัก10 6 8 5 1นะ1คือรอง หลักหน่วย 3 2 6 0คือรอง มันมาที่ 6 แล้วก็ 0 นี่ก็คือแต้ม 6 นี่นะนี่นะแต้ม 6 แต้ม6อย่างที่แอดบอกนั่นแหละ คู่ชุด 2 ตัวบน2ตัวล่างตรงเข้า ชุดนี้นะชุด 2 ตัวล่างตรงก็เข้าที่ตัวรองแต่บังเอิญว่ามันก็เป็นมันก็ชนแต้มเนาะมันก็ชนแต้ม นี่มันก็ชนแต้ม เนี่ยก็ถือว่ามันเดินเพราะเราไม่มันไม่ใช่ที่แบบไม่ชนแต้มซะเลยแบบพวกอย่างนี้พวกอย่างนี้6 8 2 6 1อะไรมันไม่ชนแต้มซะเลยนี่มันชนแต้ม นะ ก็ถือว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันเข้าเนี่ยถ้าเกิดไม่ตัดเนาะตัดแม่นจริงๆถ้าเกิดเราไม่ตัด6ออกนะ ถ้าเอ็มไม่ตัด6ออกใน ตอนที่ไปชนแต้มนะ มันก็จะมี6ในตอนที่ตัดออกมาวางไว้อย่างเงี้ยนะ เพราะว่านี่หลักหน่วยมันมี0อยู่แล้วไง1 0นี่หลัก10มันมี6อยู่แล้ว ตอนนี้จับยังได้จับเอา10มาวางไว้เลยเนี่ยตอนที่ชนกันเนาะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับผมก็ตามต่อไปอันนี้ก็คือล่างเนาะ อันนี้จะเป็นบนบ้างนะทีนี้บน เริ่มจากตรงไหนก่อน2ตัวบน2ตัวบน อันนี้อันงดก่อน <coughs> มาครบ2ถึง3ตัวบนเนาะมาครบ2ถึง3ตัวบน วันนี้16เดือน5 67เข้านะครับเดินต่อนะ อันนี้มาทั้ง3ตัวเลย6 0 9 6 9 0 6 9 0มาครบเลยงวดนี้นะ อย่างนี้จะอยู่เยอะเนาะแต่พอเรามาชนกันก็ได้ดังนี้ไง มาครบ2ถึง3ตัวบนนี่ พอมันชนกัน ก็จะได้อยู่ที่7ตัวมันแล้วแต่งวดบางงวดก็ได้6นะ เนี่ย9มา6มา0มา จับคู่บินกันเป็น2ตัวบนตอนเนี่ยมันก็เลยได้ เนี่ยหนึ่งในนั้นมี90แอดก็เลยได้เอา ถ้ามันมา2ถึง3ตัวบนจริง ถ้ามันก็ต้องมีหลักร้อยในนี้ที่แอดบอกเนาะ แต่ทีนี้บังเอิญว่า พอเอามาจับแล้ว มันไปชนดันไปชนที่80เยอะกว่าเนาะ เนี่ยซึ่งจริงๆแล้วมันมาเนี่ย มันมาครบ มันก็เลยได้เฉียวนี่680 แต้มรวม3ตัวบนนี่ไงที่แอดบอกมันมานะมันเข้าอยู่เข้าต่อเนื่อง แต้มรวม3ตัวบน6 9 0แต้ม5นะครับผมนะแต้ม5ก็ตามต่อนี่คือสูตรเขาเนาะ เข้าที่แต้ม5เด่นล่างชนแต้มเด่นล่างก็มาที่0เนาะ4สูตรเข้า นะสูตรนี้ไม่เข้าสูตรนี้เข้า โอเคนี่มันชนที่5สูตรเนาะเด่นล่าง4สูตร เข้าไปที่0เขียนไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวลืม นะ เข้าไปที่0นี่ไงแต้มล่าง ตอนแรก นี่ได้อย่างนี้เนาะ3 4 6 8 9 0นี่เอามาตัด โอ้โหตัดแม่นย่ำมากเลยตัดโอ้โหออก เดี๋ยวงวดหน้าถ้ามันชนกันแบบนี้เราก็เอาแบบนี้ไปก่อนเลยเนาะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับแอดคิดว่าเนาะ แอดคิดว่า เขาเดินต่องวดมาเขาเดินต่อมา3งวดแล้วเนาะ จากที่ได้แอดได้เอามาลงเนี่ยมาครบ2 ถึง 3ตัวบนเนี่ยเขาเดินต่อมา3งวดแล้ว ถ้าเกิดเขาเดินต่อแบบนี้อีกเนาะเราก็จะทำไว้เป็นคู่ชุด2ตัวบนแบบนี้แหละ แต้ม2ตัวบนเนี่ยมันพลาด นะมันไม่มีแต้ม9แต่ว่าแต้ม3ตัวบนเนาะ แต้ม3ตัวบนเขาเข้า ถ้าเราทำแบบนี้ไว้ก่อนแล้วค่อยตัด อาจจะดีนะก็คือ ทำแบบนี้ พอได้มา7ตัวหรือ6ตัวแบบนี้เราก็มาจับเป็นคู่ชุด3ตัวบนทั้งหมดก่อน นะ ทั้งหมดก่อนเป็นโครงสร้าง จะได้ตัวไหนแบบใด เสร็จแล้วก็ค่อยเอาแต้มรวม3ตัวบนมาตัด นะบางที อาจจะไม่แน่นะครับเนาะไม่แน่นะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ชุดไหนที่เข้าเราก็จะตามต่อเนาะชุดไหนไม่เข้าก็เอาพักผ่อนไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน สูตรมันมีอยู่แล้วล่ะที่ทำไว้ดูสถิติเพราะว่าไม่ใช่ว่า หลุดแล้วค่อยมาสร้างใหม่ไม่ใช่นะก็คือแอดจะสร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ดูว่าเขาจะเดินไหม คือเข้าพร้อมกันกับเพื่อนๆเขานี่แหละที่ได้เอามาลงในคลิป แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าสูตรใดสูตรไหนที่เขาหลุดปั๊บแอดก็จะเอาสูตรที่มันเดินนั่นแหละเอามาลงต่อเอามาสวมแทนหรือเอามาเพิ่มเติม นะประมาณนั้นไม่ใช่ว่า จะสร้างใหม่ ใหม่เลยใหม่เลยไม่ใช่ก็คือพอมองเห็นแนวทางเขาอยู่ว่าเขาเดินมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม ครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ ก็ยินดีกับทุกคนทุกท่านนะที่ถูกรางวัล ใครไม่ถูกก็ตามต่อกันเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆในงวดหน้าก็แล้วกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับผมเนาะ งวดหน้าจะมีใหม่เสมอ เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ